สวัสดีค่ะ ก่อนหน้านั้นเหมียวได้บอกทุกคนแล้วนะคะว่าเหมียวมีการไปฝึกอบรมสมาร์ทโฟนเพื่อธุรกิจออนไลน์กับศูนย์ฝึกฝีมือแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ฝึกทั้งหมด 5 วัน 30 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็ฝึกสำเร็จแล้ว ได้ใบประกาศนียบัตรเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ เมื่อเราเรียนจบแล้วเรามีเซอร์ไพรส์ค่ะ อาจารย์เซอร์ไพรส์ว่า รอบนี้ ผู้โชคดีทั้งหมด 160 คนหลังจากเรียนเสร็จแล้ว ก็จะได้อุปกรณ์ไปทำ เป็นอาชีพของเตงเลย ใครเรียนเบเกอรี่ก็ได้อุปกรณ์ทำเบเกอรี่ ใครเรียนช่างปูนก็ได้อุปกรณ์ช่างปูน ช่างตัดผมชายเบื้องต้นก็ได้อุปกรณ์ตัดผมชาย ส่วนสมาร์ทโฟนเพื่อธุรกิจออนไลน์ ใช่ค่ะ สมาร์ทโฟนเพื่อธุรกิจออนไลน์ อุปกรณ์ที่เราก็ได้นี่เลยค่ะแทนแดน ก็จะมีโทรศัพท์นะคะ เรามาแกะกันเลยเนาะว่ามันมีอะไรบ้าง มาแกะกันเลยนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ทุกอย่างที่ทางศูนย์ฝึกฝีมือแรงงานให้มาเราสามารถประกอบธุรกิจและสามารถทำรายได้ให้ตัวเองได้จริงๆค่ะ อันนี้น่าจะเป็น เคสโทรศัพท์ค่ะ มีไมโครโฟนค่ะ แล้วก็ อันนี้คือโทรศัพท์ Redmi A3 ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ ขาตั้งกล้องค่ะ ได้รับมาเรียบร้อยทั้งหมด 4 รายการนะคะ ซึ่ง 4 รายการนี้มันเป็นองค์ประกอบสำคัญในการล่วงแล้วค่ะ เป็นองค์ประกอบสำคัญในการทำสมาร์ทโฟนเพื่อธุรกิจออนไลน์เนาะสมาร์ทโฟนเพื่อธุรกิจออนไลน์เบื้องต้นที่เราเรียนมาได้ความรู้เพิ่มเติมอีกเยอะมากเลยค่ะและก็สิ่งที่สำคัญนะคะต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าจังหวัดหนองบัวลำภูและขอขอบคุณศูนย์ฝึกฝีมือแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภูค่ะที่ให้โอกาสพวกเราทั้งหมด160คนในรอบนี้ได้มีอาชีพได้มีการเรียนรู้เพิ่มพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นค่ะขอบคุณโครงการดีๆนะคะถ้ามีอีกเหมียวไปอีกแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย